ไอ้เหี้ยเอ็กหนีหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
ไม่ได้หนีจะไปดูตู้
ไม่มึงมึงมึงเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งได้ไหมเป็นใบเป็นบัตรที่อะไรก็ได้เผื่อแบบเราจะได้ให้บัตรไปจะได้รู้ว่าไอ้นี่มันจ่ายแล้วเนาะอะไรประมาณเนี้ยมีปะ
ว่าเขาเป็นสมาชิกอ่ะ
เออ
ก็ให้เป๊ปซี่จดดีว่าแก๊งไหนเป็นสมาชิกแก๊งเราแค่นั้น
โอ้ย มึงให้จดขี้แตกเดสัตว์
เซิร์ฟหลักยังจดเลยเซิร์ฟหลักก็จด
อ่าใช่ใช่เซิร์ฟหลักก็จด
จดงั้นจดงั้นจดงั้น
ได้ครับได้ได้ได้
เพราะมันต้องจดเพราะมันต้องทำทะเบียนแก๊งด้วยเพราะยี่สิบห้าคน
อ่ามึงมึงไม่ทำมึงมึงเนี่ยสิ่งที่พูดไปมึงฟังแล้วไปทำนะไอสัตว์ไม่ใช่แบบปล่อยไว้พรุ่งนี้ต้องเสร็จนะ
ยังไงจะไปดูตู้เนี่ย
อุตส่าห์เข้ามาเหนื่อยช่วยเนี่ยไอ้เหี้ย
เงินเงินมันเงินเงินมันจะฝากตู้ได้
เออไปทำมา
เข้าไปดูเนี่ยจะว้าเข้าไป
หลังรีเนี่ยทำให้เสร็จเลยเหี้ยเอาเอาของประเทศนู้นมาลงเลย ดีทีกี่โมง
เออมันเพิ่งรีไปนี่
เที่ยงอ่ะ
ก็ก็เที่ยงนั่นแหละก็เอาให้เสร็จก็วันพรุ่งนี้อ่ะตอนพวกกูมาก็ต้องเสร็จอ่ะ
เออ
ไปดูตู้
เออ
ลุงนะครับ
ครับ
แล้ว ซี พี โอ คนอื่นนะครับ
เอาไอ้บูมว่าไงอ่ะไอ้บูมอยู่ตลอดอ่ะแล้วก็พวกมึงอ่ะต้องตัดสินใจกันเองนะเว้ยสมมติมีเรื่องที่อะไรอ่ะต้องตัดสินใจนะไม่ใช่แบบพวกกูไม่อยู่แล้วพูดที่อะไรไม่เป็นนะ
ครับลุง
ครับผมได้ครับ
ต้องตัดสินใจกันเองเลยไม่ไม่ต้องสนว่าต้องรอกูหรือรอไอ้บูมรอใครไอ้บูมเชื่อกูมึงมึงให้พวกมันพูดไปเลยเว้ยคือที่นู่นมึงไม่ให้ใครพูดไปเลยอ่ะมึงลองไปเลย
ขอเป็นกะด้วยขอเป็นกะด้วย
ผิดถูกช่างมัน
อยู่ตลอดเวลา
ผิดถูกช่างมัน
โอเคได้ครับ
มึงพิจารณามึงมีสมองเว้ย
อ่ะสมมตินะกูยกตัวอย่าง
สมอง
ถ้าจะตีกันใช่ปะไอ้เหี้ยนี้จะเอาหกสิบแต่ว่าป้ายมันยังไม่มาถ้าถ้าตอนนี้มันมันป้ายมันยังไม่มาแล้วแบบมีคนต้องการตีกันอ่ะไอ้เหี้ยนี้จะเอาหกสิบอีกคนนึงจะเอาสามสิบมึงแบ่งไปเลยครึ่งครึ่งให้แม่งตีกันเลยนึกภาพไหม
สี่สิบห้า
เออ
ใช่ครับสี่สิบห้า
ใช่ประมาณนี้ถ้าถ้ามันยังไม่ถ้ามันจะเริ่มกันแล้วนะถ้ามันไม่ทันอ่ะ
ไม่ลุงอันเนี้ยมันมันถามว่าได้ไหมมันได้แต่ว่าบางบางทีมันจะมีการเหลี่ยมครับอย่างเช่นจริงกับเรื่องเนี้ยมันเรื่องเล็กมากๆเลยแต่เรียกเยอะไว้ก่อนเพราะรู้ไงทีซีก็จะไกลเกลี่ยอยู่ตรงกลาง
อ่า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 ไม่เดี๋ยวเราดูจากเรื่องเล็กก็ได้งั้นเราดูด้วยสายตาเดี๋ยวไอ้บูมมึงมึงมึงออกกฎมาให้ชัดเจนให้พวกนี้รู้ดิว่าเรื่องเล็กเป็นยังไงอ่ะ
อ่าครับเขียนเขียนไว้คร่าวๆแล้วแหละ
โอเคโอเคแล้วเอากฎของ ที ซี ลงอ่า Discord ด้วย
ได้ได้ครับ
แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยยืนเฉยๆไปไปเป็นหมอไปเป็นเฮียอะไรก็ได้ไปไป
อะไรผมเป็นเจ้าของผับครับลุง
เจ้าของผับยังไม่เปิด
เราผับ
อ่ะ
โต
เอ็กขอผับด้วย
บอกเลย
ไอ้เฮียเซิร์ฟเป็นเจ้าของผับ
ใช่ครับผมเป็นหัวหน้าเองผมคุมเอง
จัดไปจัดไปครับหัวหน้าจัดไป
ไม่มีเสียครับกิจการตลอด
จัดไปฮะ
โอเค
เรื่องเงินนะขอให้มันขอให้มันเอามามาพัฒนา ที ซี นะ
ขอด้วยนะ
อ่าเซิร์ฟแล้วก็ไปออกแบบทำบัตร บี วี วี ไอ พี มาแล้วก็บัตรธรรมดาในการเข้าผับด้วยนะ วี ไอ พี ก็จะอยู่โต๊ะในแล้วก็
ห้องห้องผับ
โอ้เปิดเบมเลยครับเดี๋ยวผมให้
เด็กเอ็นด้วยเด็กเอ็นด้วย
จัดให้
เด็กเอ็น
สบายครับสบาย
ผู้ชายขอเด็กเอ็นผู้ชาย
จริงๆมีอันนึงคิดไว้เหมือนกันนะลุงเป็นอีเวนต์อ่ะเอาจักรพรรดิจักรพรรดิของที่เนี่ยสมมติถ้ามีก็ไปเจอจักรพรรดิที่
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้สน
สวัสดีครับลุง
ลุงครับ
สวัสดีครับลุง
อันนี้สน อันนี้น่าสน
นี่ถามที่
อันนี้น่าสน อันนี้น่าสน น่าสนมากๆน่าสนเลย
สวัสดีครับลุง
เออได้ อันนี้น่าสน อันนี้น่าสน เอา เอาซื้อ อันนี้ซื้อ ผมมาเดานี้เลยครับ สามารถเดิมพันสิงสงครามได้ เงินข้ามประเทศได้ ค่าเงินมันเหมือนกันปะวะ <laughs> ไม่รู้ไม่เหมือนปะที่นู่นน่าจะแพงกว่าวะที่นี่น่าจะถูกกว่าแต่ช่างแม่งแล้วกันเอามาสนุกสนุกแล้วกัน เอาเป็นรถอะเฉลี่ยได้เดี๋ยวให้เอ็กเฉลี่ยน่าสนใจอันนี้ผมซื้อผมซื้อผมซื้อน่าสนใจครับจำนวนคนก็ประมาณเท่ากัน แล้วแต่ทีมเหย้าทีมเยือนเดี๋ยวผมจะทำเป็นเอออันเนี้ยทำเป็นทีมเช่าทีมเหย้าทีมเยือนจักรพรรดิที่นี่ก็สามารถไปเยือนที่นู่นได้ สามารถโยกของไปได้หมดเลยนึกภาพไหมสามารถโยกของไปได้หมดเลยเท่ากับที่นี่ ถ้าจักรพรรดิทางนู้นก็โยกมานี่ได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนจบก็คือต้องหายหมดนะ แค่โยกมาสู้เฉยๆทำได้ทำได้ทำได้ เอาเป็นเซิร์ฟบอลอะเซิร์ฟบอลอะทีมเหย้าทีมเยือนอะโยกแค่มาเล่นโยกแค่มาเล่นมันทำได้มันทำได้ ให้เอ็กมันคุมขมับเล่น ก็ทำเซิร์ฟเซิร์ฟแยกขึ้นมาไงอีกเซิร์ฟหนึ่งอะทำเซิร์ฟแยกได้
ตู้นี้เอาตู้แดงก่อน
เปิดไม่ได้ ลุงเปิดได้ไหมครับ
เปิดไม่ได้ตัวนี้ยังไม่สามารถเปิดได้
ถอดถอดต้องถอดเหรอ
อันนี้ตู้นี้ไว้สำหรับสับยศสองขึ้นไปครับลุง อย่างลุงบูมอัวเซิร์ฟคนไอเป๊ปคนที่เก็บเงิน เราเงินของส่วน ที ซี ทั้งหมดทุกอย่างที่ไปรับมาจาก ที ซี จะต้องเงินใส่นี่เท่านั้น
อืม
ห้ามเอาเข้าบัญชีตัวเองเด็ดขาด
เออแล้วก็แล้วไอ้บูมเสนอมาเซิร์กไอเอ็กไอไอตีเรื่องเรื่องจักรพรรดิสมมติถ้ามีจักรพรรดิที่เนี่ยสามารถขึ้นไปเทียบไปสู้กับจักรพรรดิที่อีกประเทศหนึ่งได้เว้ยเป็นอีเวนต์สนุกสนุกหน้ามัน
เขาเช็คหรอก เฮ้ย ได้ได้หน้ามันหน้ามันเฮ้ยแต่สล็อตเขาน้อยนะครับลุง
ยี่ห้าสล็อตจะทำยังไง
ก็ก็ให้ที่นู่นก็ที่นู่นก็ให้คัดเท่ากันไง
ก็
ก็ยี่ห้าคน
เออ
ได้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 
ไม่กูว่าไงที่นี่มัน
แล้วสู้ที่ไหนอะ
อาจจะเป็นเซิร์ฟบอลหรือว่าแต่กำลังคิดอยู่ว่าการโยกของมามันสามารถทำได้ง่ายไหมนึกภาพปะ
อ่าอ่าอ่า
ง่าย ยากมาก
ยากมากเหรองั้นก็เป็นเซิร์ฟกลางไง
อืม
เป็นเซิร์ฟกลาง
ต้องเป็น
เออมีมีมีของที่เท่ากันอะไรเงี้ย
อาจจะเป็นสิทธิพิเศษแบบว่าเอารถมาชิงรถคันเนี้ยแบบจักรพรรดินั้นจักรพรรดินี้เจอกันอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ก็ให้อาวุธอาวุธทีเดียว tier เดียวกัน
เอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้หัวดีจริง
เกาะ tier เดียวกัน
เอ๊ะ
หัวดีจริง
ขอโทษ
บูมนี่ของจริง อันนี้ซื้ออันนี้ซื้อกูเห็นด้วยจัดจักรพรรดิอ่ะ
เอ้ยมันมันจะ
จด จดสิทธิบัตรเลย
มันทำให้คนที่เมืองเนี้ย active ขึ้นด้วยแบบว่าเข้ามาเมือง
จด จดสิทธิบัตรเลยครับลุงจดสิทธิบัตรเลยครับ
ด้วย
อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อยากเสนออะไร
จดสิทธิบัตรดิ
งานเขาก็เยอะ
จดดิ
บัตรที่อะไร
จดสิทธิบัตรนะฮะไม่ใครนี่ไปไง
โอ้มันทำไม่ได้เดี๋ยวมันก็บอกว่าไปซื้อจากทางร้านอ่ะไอ้เหี้ยทางร้านก็ก๊อปมาอีกทีนึงอ่ะช่างแม่งเหอะทำก็เอาไปเถอะแบ่งๆกันเผื่อเขาพัฒนาได้ดีขึ้นเราก็จะไปขอบ้างไง
จดสิทธิบัตร โอเค โอเค บอกอร่อยทำเองคิดเองอร่อย
มันก็
ขออร่อยไม่ให้
มันก็เชิงเชิงๆแบบว่าเออกูไม่ได้ก๊อปกูซื้อมาจากทางร้าน อะไรประมาณนี้นึกภาพปะ
อืม
กูซื้อมาจากทางร้านแต่ทางร้านก็ ไอ้นี่ไงก็ก๊อปมา แต่ก็ไอเดียมึงเข้าใจคำว่าไอเดียไหมไอ้เหี้ยไอเดียคนนะเว้ย มันควรแบบมีมารยาทอะไรมากกว่านี้ไง
อืมอืม
เพราะอย่างเช่นที่เนี่ยที่จะมี ที ซี ใช่ปะที่มี ที ซี อ่ะกูก็ไปคุยกับพี่สวนนะกูก็ไปขออนุญาตพี่สวนเพราะพี่สวนเป็นคนคิดกูเถียงขาดใจเลยว่าสภาใครเป็นคนทำมีคนหลายคนบอกว่าเอ้ยเมืองนู้นอาจจะทำมาก่อนแต่กูเถียงเลยนะว่าวอตอะทำก่อนนึกภาพปะ
อืม
อย่างเกาะเกาะเกาะลอยฟงลอยฟ้าอะไรประมาณเนี้ยถามว่าทำได้ไหมก็ก็แบ่งแบ่งกันนะหมายถึงแบบเออเราก็ช่วยกันคิดแต่มันก็ควรมีมารยาทในการมาขอกันก่อนนึกภาพปะก็เช่นเรื่องบ้านอย่างเงี้ยเรื่องบ้านก็ไอชอปเปอร์ไอไอเนี้ย ซี จี ใช่ไหมเต่าก็มาขอนะเห็นปะเราก็ไม่ได้งกนะเห็นปะเอาไปเลยเต่าทำไม่เข้าใจตรงไหนก็บอกอะไรประมาณเนี้ยมันก็แบ่งแบ่งกันใช้
อืม
เออมีอะไรก็แบ่งแบ่งกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ run จี ที เอ ด้วยกันอะ run FiveM ด้วยกันอะจริงๆมันก็ไม่ไม่มีควรไม่มีไม่มาควรแบบว่าเซิร์ฟไหนก๊อปใครแล้วเอาจริงๆอะมันมันมันผลักดันช่วยกันเว้ยแต่ว่ามันก็ควรมาขอกันก่อนไงแบบขอกันไม่มีใครงกที่ไม่ให้อยู่แล้ว
มันไม่ยากเนาะการคำว่าขอเนี่ยมันไม่ได้ต้องแบบศักดิ์ศรีต้องมีอีโก้อย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ไม่เกี่ยวสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็คือใน FiveM เหมือนกันอ่ะเราก็ช่วยดันกันทั้งหมดอ่ะไม่ว่าจะเซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหนก็แล้วแต่อะ
บางคนอาจจะหิวอะหิวอะ
ไม่รู้อ่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะเปิดได้อะตู้เนี้ย
เออ
น่าจะต้องรอ reserve ครับ เอาให้ดูก่อน มันใส่เงินได้ทุกอย่างใส่ของได้หมด
ไม่นี่ผมพูดเรื่องจริง
ก็ว่ามี
คืออะอย่าง AirDrop ด้วย AirDrop AirDrop ผมไม่รู้ว่าที่ไหนทำมาก่อน แต่ผมรู้ว่าวอตทำในภาพไหม ผมขออนุญาตวอตโทรไปหาก๊อฟเลย เฮ้ยก๊อฟพี่พี่ขออนุญาต ขอ AirDrop นะ อะไรประมาณเนี้ย เฮ้ยขออนุญาตใช้ AirDrop นะ
ให้เป๊ปด้วย
เออก็ขออนุญาตก๊อปมา อย่าง e-sport e-sport ผมก็ขออนุญาตเอ้ยก๊อปพี่ขอเอา e-sport มาทำนะ เพราะว่าของ What อ่ะมันเปิดแบบ
สั่งการได้โดย
มันคือ Open World อ่ะ เผื่อเราแบบมีที่เราจะไปลงแข่งอ่ะ เราจะได้เตรียมตัวได้ทันก๊อปก็อนุญาตมา เราต้องมีการขออ่ะ เราไม่ใช่แบบไปขโมยความคิดของเขามา
เราประกาศเลย
slash ที ซี แล้วก็เว้นวรรค
จริงๆอ่ะมันไม่มันมันไม่ได้ผิดอะไรเว้ยเพราะว่ามันมันมันไม่ได้มีลิขสิทธิ์
ประชาชนนะครับตามผม
มันไม่มีลิขสิทธิ์อะไรเลย
แต่ว่าตอนนั้นผม
ใครอยากทำอะไรก็ได้ แต่ว่ามันก็คือมารยาทที่เราต้องอยู่ร่วมกันไง ไม่มีใครอยากเป็นศัตรูใครหรอกเอาจริงๆมันไม่มีใครอยากเป็นศัตรูใครหรอกเฮ้ยเฮียเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟแม่งมันหมด
เอาปะ
มันหมดยุคที่แบบเฮ้ยเซิร์ฟนี้แม่งคนเล่นเยอะ เซิร์ฟนี้แม่งคนเล่นน้อยมันมันมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
ชั่วโมงดีครับปะ
มันตอนนี้มันแค่ผลักดันวงการไปด้วยกันครับ
สวัสดีครับ
และมัน
แค่นั้นเอง
ทุกอย่าเลยอดีห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ผมคิดแค่นี้นะ ผมคิดแค่นี้
ได้ได้รีรีรี
แล้วเรามียศกันยังพี่
อยากเห็น
ลง map ลงอะไรเงี้ย
ไอ้เป๊ปไปไปยืนตรงนู้นไปมึงอะไปทำหน้าที่ไปแต่บูมอะบูมไปดูเป๊ปหน่อยดิ
สักครู่นะครับ
ไปพวกมึงไอซีบีซีโร่ไปช่วยเป๊ปหน่อย
ครับได้ครับ
ไปจัดการให้มันเนี่ย
อยากได้ให้ขอไม่ใช่เพลง
อืมส่วนมากก็แบบมีคนบอกว่า ก็ผมซื้อสคริปต์มา อะไรประมาณเนี้ยอ่ะสมมตินะ สมมตินะ ถ้ามีคนแบบก๊อปมาหมดเลยแล้วบอกว่าเฮ้ยกูทำมาขายอย่างเงี้ยแต่ว่ามึงก๊อปอันนี้ไปอย่างเงี้ยมึงก็พูดได้เปล่าว่ามึงซื้อสคริปต์มาอะไรประมาณเนี้ยได้ไหมบางอย่างบางสิ่งบางอย่างเฉยๆครับ บางสิ่งบางอย่าง เพราะจริงๆมันทำเหมือนกันได้หมดแหละ จี ที เอ มันไม่ได้มีไกด์มันมีแค่นี้เอง
ว้าวจะไปรู้มันหรอ
มันมีแค่นี้ครับ จี ที เอ อะ
เมืองหลักเป้ามันจะทำอะไรอ่ะ
อาจจะเป็นแก๊งแรกที่เราต้องยิงก็ได้พี่เฟิร์ส
เออ จริง อาจจะปาดหัวคมๆก็ได้ไอ้ริวริว
ไม่ไม่ผมอะไม่ได้พูดถึงใครนะ ผมไม่ได้อยากพูด อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงใครนะครับ ผมไม่ได้พูดถึงใคร ผมแค่บอกมารยาท มารยาทเฉยๆในการที่แบบ มาขอการอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ถามก่อน อันนี้คือลุงอยู่สักพักเลยใช่ไหมทุกทุกคนอยู่สักพักใช่ไหมไม่ใช่ว่าแบบวันสองวันแล้วแล้วแบบผม
อันนี้มึงเจาะจงไปไหนนะมึงเจาะจงไปไหน
คำว่าเปื่อยคือยังไง
อ๋อ มึงเจาะจงไปหานนท์น่ะเหรอ ผมจะบอกงี้ ผมจะบอกงี้ คือผมมาคุยกับ เอาพูดเลยนะ ผมคุยกับไอ้นนท์น่ะ ตั้งแต่มันจะเปิดเซิร์ฟแล้วเราก็ให้คำแนะนำอะไรไปหมดเลย ในการเปิดเซิร์ฟนู่นนี่นั่น การบริหารหรือว่าอะไร มึงอย่าไปแบบเจาะจงเสสัตว์ คือเรารักกันดี ผมคุยกับน้องมาตลอด ผมคุยกับทุกคน
นั่นสิเหมือนเหมือนเหมือนฝันอย่างนั้นก็แปลกๆ
อันนี้ผมไม่ได้อยากให้ทะเลาะกันนะ ไม่ไม่ได้อยากให้ทะเลาะไม่อยากให้แบบ
อ้าวโอเค
นู่นนี่นั่นแต่ว่า
เข้ใจได้
บางทีเราก็ปรึกษาไอ้นนท์น่ะน่ารัก ผมก็เราก็แบ่งแบ่งกันอะไรประมาณเนี้ยไม่มีปัญหาอะไรหรอก อันนี้ไปมั่วไปซั่วแล้ว แต่หมายถึงหลายๆอย่างไง
มือนี่นี่แก๊งนี้แก๊งนี้มึง
อะไรนะ
เออเดน
เราเราเราอ่ะเป็นมาทุกอย่างแล้วนะลุงแต่เราจริงๆจังๆเราไม่เคยเป็นที
อ๋อ
โตเขาต้องยืนนิ่ง
ซีนะตั้งแต่เล่นมาเออมันอาจจะเปลี่ยนมูดเรานะพูดถึงอะเป็นมาหมดแล้วตำรวจตำรวจหมออะไรจริงจังเลยอะแต่ทีซียังไม่เคย
ใช่ใช่ถูกต้อง เออ
ไม่บูมมันก็ถามอยู่ลุงจะมากี่วันอันเนี้ยถ้าลุงทิ้งไปอีกเนี่ยก็ชิบหายอ่ะ
ก็เดี๋ยว
อืม นะโอเค โอเคไม่พ้น
แล้ว
คือแม่ง
วันนี้
ไม่แล้วแล้วอาทิตย์ก่อน
มันมันมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยเว้ย
อาสามใกล้มา
คนเล่นอ่ะแม่งไม่เคยทะเลาะกันเลยเว้ยมีแต่แชทอ่ะ
สี่ใกล้ถึง
จับประเด็นนู้นจับประเด็นนี้มาตีกัน
แล้วก็
จับประเด็นนู้นจับประเด็นนี้มาตีกันตลอดแต่จริงๆมันไม่ต้องมาเกิดดราม่ากันหรอกปัญญาอ่อน
กูเอ้ย
ตาแก่ให้ชวนตาแก่ จะมาอยากเริ่มอยากลิอยากลอง
ผมมีงานแรกให้ทุกคนนะครับเขาไม่มาปรึกษาว่าผม
หยุดตีกันได้แล้ว
คนที่ใช้สีเดียว
แต่ใครจะทำอะไรผมบอกเสมอผมบอกเสมอว่าเฮ้ยมาขอดิอะไรประมาณเนี้ยมาขอแบบสิ่งที่แบบเรา
ให้
อ๋อแล้วสมัครแต่ว่า
คิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็มาขอกันให้อยู่แล้ว เอาไปทำคือมึงเอาไปอ่ะ
ไม่รู้ว่าแก๊งไหน
มึงมึงเอาไปอ่ะมึงแล้วทีเนี้ยถ้ามึงทำดีกว่า
แก๊ง
เดี๋ยวก่อนนะ
กูอ่ะ มึงมาบอกกูด้วยละกันอะไรประมาณเนี้ยผมก็จะบอกแบบนี้ตลอดเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันมันดีขึ้นอ่ะ
ผม
มันก็
มึงบอกกูด้วยนะว่าทำยังไงอย่างเงี้ย
ไอ้บูมยาวา
เพราะผมมองว่าถ้าเราคิดหลายๆหัว มันก็ดีกว่าคิดหัวเดียวเสมอครับ
เลย
กูอยู่กับเขามานานเนี่ย
แค่นั้นแหละ
สัตว์เอ้ยนึกจะเลิกตอนไหนก็เลิก
โอเคท่าประจำแล้วกันกูกุมหัวก่อนละ
เอ้ยแต่นี่คือมันนี่คือโอกาสที่มึงจะพิสูจน์ตัวให้ลูกรู้ว่า
ไม่อย่างที่บอกลุงก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ต้องอะไรมาอะไรก็ลุงอะไรก็ลุงอะไรวะพวกกูไงมึงเข้าใจปะมึงรับมา
ของจริง เออ เออจริงเออ
เข้าเข้าใจเข้าใจ
มึงรับคนมามึง ให้มันมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงได้ทำอะไรได้ทำได้เต็มที่เลย
เออ มันควงรันกันได้เว้ยถ้าไม่มีลุงอะไรเงี้ยต้องต้องมันต้องแบบ
ฮัลโหลครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ไม่ใช่ลุงเป็นหัวโขนอ่ะ
ไม่แต่คือตอนนี้คืออ่ะอย่างที่บอกเราเรียกร้องสิทธิไว้เยอะมากเลยสรุปพรุ่งนี้ไม่มานี่คือแบบ
มา มามา ถ้าวันถ้าวันแข่งอ่ะถ้าทางแข่งโปรลีกอ่ะลุงอาจจะมาสายแต่ถ้าปกติมาตลอด
เข้าใจเข้าใจได้ได้ครับ
แล้วทำไมต้องเป็นเดอะบอสอ่ะเพราะอะไรอ่ะ อ๋อ ก็ต้องไปมีต้องไปเอาไอ้เดอะบูดมาเยียวยาครับมันก็ต้องแบ่งกันเยียวยาอันนี้ก็คุยกันไปแล้วนะแต่ซึ่งตอนนี้พี่ก็มาเป็นทีซีแล้วด้วย
พี่บูม ครับ
ไอ้เหี้ยบูมกลัวไอ้สัส
พี่จะไปข้อมันไม่ได้
ไอ้บูมกลัว แต่